สวัสดีครับ วันนี้จะมา ให้ดูโปรแกรมนะครับ ตัวงานถอดปริมาณวัสดุงานโครงสร้างพร้อมทำ BOQ นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ พัฒนาบนแพลตฟอร์มของตัว Google Sheet นะครับทำงานบนคลาวด์นะครับ สามารถที่จะทำงานนะครับ อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ใช้ตัวโน้ตบุ๊ก PC แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆทำได้หมดนะครับเรามาดูกันนะครับ ว่าถอดอะไรได้บ้างครับ เราสามารถถอดงานฐานราก คานพื้นเสาบันไดแล้วก็เหล็กโครงหลังคาได้นะครับทุกคนนะครับ วิธีการนะครับ เราก็ กรอกชื่อโครงการนะครับ สมมติผมกรอกว่า บ้านพัก อาศัย นะครับ2ชั้น เจ้าของนะครับผมโสพลนะครับผมโสพล นะครับ สถานที่ก่อสร้างครับ ผมอยู่พัทลุงนะครับพัทลุง นะ เวลาเราจะถอดปริมาณวัสดุครับ เราก็ไปที่หมวดปุ่มของฐานรากนะครับ ฐานราก คลิกเข้าไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะรันสคริปต์แป๊บหนึ่งนะครับ แต่มันจะช้าครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวก็จะ สคริปต์มันจะอ่านค่าได้ไวขึ้นนะครับรอสักครู่นะจริงๆเราไปที่แท็บก็ได้นะครับ ไปที่แท็บก็ได้ นะครับ ถ้าเข้าไปปุ๊บครับ ถ้าของใครขึ้นปุ่มเมื่อกี้นะ ให้เรากดเลือกใช้บัญชีของเรานะครับเลือกใช้บัญชีนะครับ แล้วก็มาตรงขั้นสูงครับ แล้วก็คลิกตรงไปที่ structure ตรงนี้นะ ไปที่ structure take off ครับ แล้วก็เลื่อนไปที่อนุญาตครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถใช้ปุ่มได้แล้วนะครับผมคลิกไป นะครับ เห็นไหม มันก็จะเด้งมาที่หน้าตัวฐานรากนะครับ หรือใครจะคลิกที่แท็บตรงข้างล่างก็ได้นะครับ นะครับ ข้อมูลโครงการครับก็จะมาโผล่ด้านบนนะครับทีนี้เวลาเราจะถอดฐานรากครับ เราก็ไปที่งานฐานรากนะครับ ใส่ชื่อนะครับ เราสามารถเพิ่มชื่อได้นะครับ ถ้าเพิ่มชื่อก็กดปุ่มแก้ไขตรงนี้นะ เราจะมีเพิ่มไอเราเพิ่มรายการได้ตรงนี้ครับ กดเพิ่มเข้าไปนะครับสมมติผมมี F4 ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ เราไว้เลือกใช้เฉพาะ ทั้งหมดนะเลือกใช้ทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ถ้ามันผิดครับ เราสามารถเข้าไปแก้ใหม่ได้นะ กด แก้ไขแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็น F4 F4 ครับก็โอเค กดใช้ทั้งหมดนะปึ๊บนะครับ เราเลือกปุ๊บมี F4 ให้มานะครับ ตัวอื่นมีไหมตัวอื่นก็มีนะครับ เพราะเราเลือกให้มันเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ สมมติผมเพิ่ม F1 นะครับจำนวนเลือกได้ครับ ถ้าไม่มีนะครับ เราพิมพ์เองได้นะ สมมติผมพิมพ์ไปสัก10ครับ จริงๆตัวนี้เราสามารถพิมพ์เองได้เหมือนกันครับเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น F F10 ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเพิ่ม list ไว้ก็ได้ หรือจะพิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะครับ นะ ผมเลือก F1 นะครับจำนวน10ฐานนะครับ ความกว้างนะครับ เราเลือกได้ครับ อยากจะกว้างเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่มีในนี้ก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ มดกว้างสัก50นะครับ ยาว50นะครับ ลึก50นะครับ เป็น pile cap แล้วกันนะ ปึ๊บนะครับ ความลึกดินขุดครับ ความลึกดินขุดนี่คืออะไรครับ ก็คือเราไปเคลียร์มาก่อนว่าในแบบเนี่ยฐานรากชุดนี้เราจะลึกเท่าไหร่ใช่ไหมครับสมมติผมขุดลึกสัก 1.5 นะ เป็น50นะครับ เราสามารถกำหนดความหนาของตัว คอนกรีตหยาบทรายหยาบได้นะครับนะ เลือก5เซน10เซนตามมาตรฐานนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณเรื่องของตัวคอนกรีตหยาบทรายหยาบให้เรานะครับ เราสามารถเลือกขนาด เสาเข็มนะครับ สมมติผมใช้เสาเข็ม1ต้นนะครับ อันนี้ปริมาณต่อฐานนะครับ เลือกเป็น I 22นะครับ20 เมตร นะครับ ก็มี10ฐาน1ต้น คูณ10ก็คือได้10ต้นนะครับ ส่วนเหล็กนะครับ พวกนี้ก็เป็นเหล็กเสริมนะครับ ด้านสั้นนะครับ เราไปดูในแบบนะครับ ก็สมมติมี5 dB 12นะครับ ความยาวต่อฐานเท่าไหร่เราก็ ไปคิดความยาวจากแบบมาครับ จริงๆเราใส่สูตรได้ครับ ก็คือเหล็กเสริมด้านสั้นก็คืออะไรครับ เอาด้านยาวบวกกับความลึกคูณ2ถูกไหมครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ความยาวต่อท่อนออกมานะ ส่วน เหล็กเสริมด้านยาวนะครับ สมมุติว่าง่ายเหมือนกันเนาะ dB 16นะครับ สมมุติก็ความยาวของต่อท่อนก็คืออะไรครับ เอาความกว้าง บวกกับอะไรครับ บวกกับความลึกคูณ2นะใส่สูตรเหมือน Excel ปกติครับ นะ ส่วนตัวนี้ครับเหล็กรัดรอบครับก็คือใช้1 RB9 นะครับ เราก็เลือกได้ ความยาวต่อท่อนคืออะไรครับ ก็คือเส้นรอบลูกถูกไหมครับแล้วก็ใส่สูตรนะครับ อันนี้ครับ คูณ2บวกกับอันนี้ครับ คูณ2นะปึ๊บ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือการกรอกข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ แล้วเราไปสรุปปริมาณดูสรุปปริมาณได้นะครับ ปริมาณก็ ออกมาครับว่ามีดินขุดเท่าไหร่ดินถมเท่าไหร่ทรายหยาบเท่าไหร่คอนกรีตหยาบเท่าไหร่คอนกรีตโครงสร้างเท่าไหร่ไม้แบบตะปูนะครับ แล้วเหล็กที่เรากรอกลงไปนะครับ มีลวดแล้วก็มีเสาเข็มนะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็ได้ปริมาณของตัวฐานรากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ นะครับ นี่คือจบในส่วนของงานฐานรากนะ เดี๋ยวผมขอ ตัดวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปงาน ตัวอื่นกัน